สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มไลค์ IG นะครับ หรือปั๊มหัวใจ IG ตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google นะครับ เว็บไซต์ KMM-TH นะครับ เว็บไซต์ก็จะอยู่อันแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีให้กรอกชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านนะครับ ถ้าใครมีแล้วก็สามารถกรอกเข้าไปได้เลยนะครับถ้าใครยังไม่มีผมพามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลนะครับ เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านกับใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วกรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้ติ๊ก 2 อันนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้งานไปได้เลยนะครับ กรอกแล้วนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เว็บ KMM นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงมาหน่อยนะครับ จะเจอคำว่าหมวดหมู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ มี Facebook นะครับ มี YouTube TikTok Instagram นะครับ แล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ให้เพื่อนดูได้เลย ผมมากดที่ Instagram ตรงนี้นะครับ เพราะทำไลฟ์ Instagram เนาะ การบริการนะครับ ก็มีให้เพื่อนๆเลือกอีกนะครับ มีผู้ติดตามนะครับ มีเพิ่มยอดผู้ติดตาม มีปั้มไลค์ มีถูกใจนะครับ มีเพิ่มวิว แล้วก็มีเพิ่มวิววิดีโอนะครับ แล้วก็คนคอมเมนต์ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมมาจะปั้มไลค์นะครับ เอาอันนี้แล้วกันนะครับ ปั้มไลค์โปรไฟล์จริงไม่ลดลงนะครับ พอกดเลือกแล้วนะครับ ให้อ่านคำอธิบายตรงนี้นะครับ อ่านให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆ พอเพื่อนๆอ่านแล้วนะครับ ก็มาหัวข้อคำว่าลิงก์นะครับ เพื่อนๆกดไปที่ Instagram ของเรานะครับ แล้วก็รูปที่เราจะต้องการจะปั๊มนะครับ เพื่อนๆก็ Copy มาได้เลยนะครับ แล้วก็วางได้เลย ปริมาณนะครับ ปริมาณคือปริมาณที่การจะปั๊มนะครับ ผมเอาสัก 200 เลยก็ได้ครับเพื่อนๆ ยังไม่ถึงบาทเลยนะครับ นี่ 200 หัวใจยังไม่ถึงบาทเลยนะครับ แล้วทำการสั่งซื้อได้เลยครับ สั่งซื้อแล้วนะครับ สั่งซื้อเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆรอได้เลยนะครับ ระบบหน้าตาการสั่งซื้อเสร็จแล้วก็จะเป็นเขียวแบบนี้นะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของเพื่อนๆแล้วนะครับ ก็จะมีรหัสออเดอร์บอกเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีการบริการบอกนะครับ เพื่อนๆสามารถดูซ้ำได้ตรงประวัติการสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็รหัสก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็สถานะการดำเนินการนะครับ ที่เหลืออยู่นี่คือปริมาณที่เพื่อนๆเขียนไปนะครับ 200 นะครับ แล้วก็มาดูการเติมเงินนะครับ การเติมเงินทางเว็บไซต์นะครับ มี 5 ช่องทางนะครับ มีสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet อั่งเปา Wallet บัตรเครดิตเดบิตนะครับ แล้วก็คริปโตนะครับ เดี๋ยวผมมาลองสแกน QR Code ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ กรอกจำนวนเงินลงไปเสร็จนะครับ แล้วกดเติมเงินได้เลยนะครับ กดเติมเงินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าต่างสแกนขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆทำการสแกนให้เรียบร้อยนะครับ พอเพื่อนสแกนแล้วนะครับจำนวนเงินของเพื่อนๆก็จะเด้งมาด้านขวามือบนแบบนี้นะครับ การบริการของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูการบริการต่อได้เลยนะครับ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะครับ มีบริการแนะนำของ Facebook นะครับ บริการแนะนำของ YouTube นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ Instagram นะครับ ให้เพื่อนอ่านดูได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านดูรายละเอียดด้านขวามือตรงนี้นะครับ เพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะครับ เป็นทางสอบถามแอดมินโดยตรงทาง LINE นะครับ ให้เพื่อนใส่ @KMM-TH นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกทาง LINE นะครับ จะมีตั๋วช่วยเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนเขียนหัวเรื่องไปได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลย แอดมินทางเว็บไซต์ก็จะตอบเพื่อนๆอยู่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูไลค์กันนะเพื่อนๆว่าขึ้นหรือยังนะครับ อันนี้ 57 ไลค์นะครับ ผมรีก่อนนะครับทีหนึ่ง 58 แล้วนะครับ เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมทำปั๊มไว้เลยดีกว่านะครับ เอาละครับ ก็ระหว่างที่เรารอมานะครับ เพื่อนๆ ก็ไลค์ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น 200 กว่าแล้วนะครับ จาก 57 นะ อันนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ เพื่อนๆ อ๋อ ผมลืมอีกอย่างนึงครับเพื่อนๆ เพื่อนคนไหนนะครับ สนใจนะครับ มีรายได้เสริมนะครับ กดเข้ามาตรงแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วกด Copy Link นะครับ อัตราค่าแนะนำนะครับ 5% นั่นเลยนะครับ เพื่อนๆ เราไปดูไลค์เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังอยู่ 250 นะครับ ผมลองรีอีกทีหนึ่ง เด้งไหม โอเคครับ ก็เพิ่มเรื่อยๆอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมันจะเพิ่มจนครบที่เพื่อนๆปั๊มปริมาณไปนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ กดไลค์นะครับ IG นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ